และมาครับผมสวัสดีเพื่อนชาว IdentityV ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับนั่นแหละครับ skill ของตัวละครใหม่นะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังอยู่ในอัลฟาอยู่นะ อัลฟาเนี่ยคือก่อนเบต้าอีกนะครับและนั่นแหละครับเรามาดูที่ skill แรกและ skill หลักกันดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยคือการสร้างแมลงครับ <laughs> สร้างแมลงสามารถทำอะไรได้บ้าง แมลงของเราเนี่ยครับเวลาฮันเดินผ่านฮันจะเดินช้าลงนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะโอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะอยู่นะเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาฮันเดินผ่านเดินช้ามากๆครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และแค่นั้นยังไม่พอครับเราสามารถปรับไปควบคุมได้ด้วยนะ แต่เขาบอกอยู่นะครับว่าสามารถไปซ้ายขวาได้ไปข้างหน้าได้น่าจะถอยหลังไม่ได้ครับแมลงเนาะแต่ถ้าอ้อมหรือว่า ยูเทิร์น เนี่ยครับน่าจะสามารถทำได้อยู่นะสามารถผลักฮันได้นะครับแต่มีวงเล็บใหญ่ๆครับผลักตอนที่ฮันยืนอยู่เท่านั้นนะ คือตอนที่ฮันยืนนิ่งได้เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถผลักได้เนาะตอนที่เดินตอนอะไรเนี่ยไม่สามารถผลักได้นะครับมันเขียนบอกไว้อยู่นะ และ skill ที่สองนะครับน้ำผึ้งพิเศษเนาะน้ำผึ้งพิเศษเนี่ยทำอะไรได้บ้างเมื่อเราข้ามหน้าต่างนะครับมันจะมีน้ำผึ้งแบบนี้เลยเนาะอ่าแล้วนั่นแหละครับจะทำให้เราเนี่ยข้ามหน้าต่างไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเพื่อนของเราด้วยนะครับจะข้ามหน้าต่างไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าสามารถทำให้ติดได้ทุกบานหรือเปล่าหรือจะติดเฉพาะบานที่เราข้ามล่าสุดเท่านั้นอันนี้ต้องดูกันนะครับและ skill ที่สามนะครับอโรมาเนาะตัวของเราเนี่ยครับจะมีกลิ่นบนร่างกายนะและนั่นแหละครับเมื่อเราหลุดออกจากฮันหรือว่าเราวิ่งฉีกแล้วหลุดและฮันไม่เห็นเนี่ยครับจะทำให้ฮันเนี่ยครับสามารถมองเห็นตัวเราเป็นระยะเวลาห้าวิครับเอาง่ายๆผมว่าก็น่าจะเป็นข้อเสียของตัวละครนี้แหละครับคือถ้าฉีกหนีได้ฮันเห็นห้าวิ ก็ถือว่ามันก็คุ้มนะถ้าแบบ skill มาประมาณนี้นะครับผลักฮันได้แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าฮันต้องยืนนิ่งๆเห็นไหมครับเนี่ยช็อตเนี้ยยืนนิ่งๆก่อนนะ skill ค่อนข้างถือว่าโอเคนะครับไม่มีการถอดชาร์จถอดไวแต่อย่างใดนะคือแต่แต่ถ้ามีถอดไวนี่คือมีเคืองอะผมเล่นฮันด้วยนะขนาดนี้แล้ว <laughs> skill มันมาขนาดนี้แล้วมันยังจะถอดไวอีกเหรอคงประมาณนี้นะครับถอดไวถอดช้าไม่มีนะครับแถมข้ามหน้าต่างไวอีกเนาะและนั่นแหละครับ skill ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับส่วนมุมมองของผมนะอ่ะนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมมองว่าเก่งครับเป็นตัวละครที่เก่งเลยแหละไอ้แมลงเนี่ยครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้ไปผลักฮันอะไรขนาดนั้นก็ได้เนาะเพราะถ้าผลักเนี่ยครับมันต้องกะจังหวะเวลาเยอะใช่ไหมบางทีเครื่องมันไม่ได้เหลือเยอะเนี่ยครับเอาแมลงไปขวางทางเอาไว้แบบเป็นที่ให้เพื่อนจุก infinity ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของแมลงหรือว่าผึ้งเนี่ยครับผมได้ดูในคลิปแล้วนะเหมือนว่าถ้าเราไม่ได้ขยับมันเนี่ยครับเหมือนว่ามันจะอยู่เรื่อยๆเลยนะเห็นชาร์จไหมครับเหมือนว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะไม่หมดไปนะ แต่ถ้าเราใช้เนี่ยครับชาร์จมันจะลดลงเรื่อยๆเห็นไหมครับผมมองว่านะครับถ้ามาแบบนี้นะถ้ามาแบบนี้ผมว่า map แคบเนี่ยครับน่าจะโกงมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะในสายตาผมนะครับผมมองว่าผ่าน <laughs> ผ่านถึงขั้นโกงได้เลยแหละแต่ข้อเสียเนี่ยครับผมมองว่า map กว้างเนี่ยอาจจะใช้ลำบากครับเพราะแมลงเนี่ยกว่ามันจะบินไปถึงใช่ไหมสมมติว่าเราวางไว้แบบบ้านสองชั้นอย่างเงี้ยจะให้บินไปเต็นท์มันก็แบบโอ้โหยืนควบคุมตั้งนานนะครับอันเนี้ย map กว้างผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นข้อเสียของตัวละครนี้นะ แต่ก็ต้องดูกันนะครับว่าอาจจะสามารถแบบเก็บไว้ก่อนหรือเปล่า เก็บได้แล้วแบบวิ่งไปแล้วค่อยเสกอีกทีนึง อันนี้ก็ต้องดูนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าจะมี skill ไอ้เก็บแมลงอยู่นะอ่ะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับข้างๆกันเนาะ ถ้าเก็บได้นะครับผมมองว่าอาจจะเป็นตัวที่โกงนะ แต่ถ้าเก็บไม่ได้ก็ก็ยังโกงอยู่ดีแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นครับ และนั่นแหละครับคือข้อดีข้อเสียที่ผมมองคร่าวๆเนาะของตัวละครนี้อ่ะตัวละครนี้พักไว้ก่อนครับ และมาครับต่อไปจะเป็นคลิปอัปเดตนะครับ อัปเดตนี้คืออัปเดตมาแล้วนะครับ เนี่ยเซิร์ฟเราเนี่ยอัปเดตแล้วนะครับ อันแรกคืออะไร อันแรกนะครับ map นครที่ไม่หลับไหลเนี่ยจะสามารถเข้าเล่นใน rank ได้แล้วนะ เย้ดีใจจังเลย โอ้ย <laughs> ทำไมผมถึงทำเสียงอย่างนี้ เพราะว่าผมเล่นฮันแบบเล่นฮันกับ map เนี้ยผมบอกเลยครับว่าฮันเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากนะ เดินไปทางไหนก็เจอแต่ไม้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมจำ map ไม่ได้ก็ได้ครับ แต่สำหรับเซอร์นั้นผมมองว่า map เนี้ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เยอะนะ และจะมีการปรับเก้าอี้ของ map นี้นะครับ และ rank ที่ไม่ได้สูงมากนะครับ map เนี้ยจะมีโอกาสสุ่มเจอน้อยครับ ส่วนเรื่องรถไฟนะครับเขาบอกว่ากระจกแมรี่และหมอกแจ็คเนี่ยครับสามารถทะลุได้ แต่ผมไม่อยากพูดเยอะหรอกไอ้นี้ไม่ต้องจำครับ เดี๋ยวเขาก็ปรับใหม่อีกทีนึงครับ และจะลดโอกาสเจอ map ถ้ำทองคำและโรงพยาบาลบ้าลงนะครับ แล้วคาวบอยเนี่ยจะไม่สามารถดึงผ่านช่องแคบได้ครับ ช่องแคบที่ว่านี้คือช่องแคบจริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบแคบแต่ว่ามันเป็นลูกกรงเนี่ยลูกกรงยังดึงได้อยู่นะ ช่องแคบที่ว่านี้คือช่องแคบแบบนี้เลยนะครับ และ Gamekeeper ไมค์มอร์ตันและคาวบอยเนี่ยครับไม่สามารถผ่านช่องแคบๆแบบนี้ได้แล้วนะครับ ช่องแคบๆเนี่ยถ้าผ่านได้มันคือ bug ครับ มันคือแป้งเอาไม่ใช่เหรอ bug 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 โทษทีครับโทษที และต่อไปนะครับจะทำการลดเปอร์เซ็นต์ของการทำเครื่องระเบิดครับ สมมุติว่าเราเนี่ยถอดรหัสไปใช่ไหมครับ จากมันระเบิด สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์นะ ก็อันนี้เราเคยอัปเดตไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ถือว่า buff เซอร์นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อทำการถอดครบ ห้า เครื่อง และประตูเปิดเนี่ย จะแสดงโครงร่างหรือแสดงรูปเงาประตูเนี่ยครับให้เห็นตลอดเวลานะ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็จะถือว่าเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่ใช่ไหมครับ นั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้องใต้ดิน map สวนสนุกเนี่ยจะทำการปรับนะครับ ปรับเก้าอี้ปรับตำแหน่งเนาะ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วนักไวโอลินนะครับ เมื่อใช้ skill ยิงตัวโน้ตเนี่ย แล้วโดนใบ้จากไมค์มอร์ตันหรือใครก็ตามนะ skill มันจะหยุดทำงานนะครับ จะไม่ทำงานต่อแล้วนะ ถึงเราจะกดใช้ skill อยู่ก็ตามนะครับ ก็ถือว่า อ่ะ ปกติเนาะ และเหมือนว่าเขาจะปรับให้วางตัวโน้ตง่ายขึ้นนะครับสำหรับที่ต่างระดับเนาะ อย่างเช่นในห้อง V นะครับ แล้วก็จะปรับลิฟต์สำหรับ map ถ้ำทองคำนะครับ เวลาที่เซอร์ขึ้นลิฟต์เนี่ย แล้วโดน damage ไม่ว่าจะจากอะไรก็ตามนะ เช่นแมงมุมยิงใยหมอกแจ็คเนี่ยครับ จะทำให้เซอร์เนี่ยตกลงมาชั้นล่างนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเล่น map นี้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงเนาะ แล้วก็จะปรับ skin ของจุนโกะนะครับเวลาที่ skin เนี้ยถอดรหัสผมจะดูแปลกๆใช่ไหม ก็จะปรับจุดนี้นะครับ แล้วก็ใน rank นะครับจะไม่สามารถใช้หมอกม่วงได้เลยนะ ไอ้จัดดีเซิร์ตหรือจัดอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นั่นแหละครับหมอกม่วงนั่นแหละ จะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะใน rank นะครับใน rank นะย้ำว่าใน rank แล้วเรื่องกิลนะครับไอ้กิลล่าสุดที่เขาอัปเดตมานั่นแหละครับไว้ที่ใครจะออกจากกิลไหนนะย้ำก่อนนะครับเวลาที่ใครจะออกจากกิลไหนคะแนนเนี่ยครับสัปดาห์ก่อนหน้านี้และสัปดาห์ปัจจุบันเนี่ยครับจะถูกลบลงไปด้วยนะคือจะถูกลบออกจากกิลนั่นแหละครับแล้วจะเพิ่มฐานข้อมูลเครื่องประดับระดับ เอส เอส ด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้แหละครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับจะเพิ่มปุ่มรายงานสำหรับห้องรูปภาพแล้วนะแล้วก็จะปรับขนาดของจดหมายบุรุษไปรษณีย์นะครับให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องของโจเซฟนะครับเมื่อเราใช้สติกเกอร์เนี่ยแล้วโจเซฟถ่ายภาพขึ้นมาปุ๊บสติกเกอร์นั้นนะครับมันจะไปโผล่ในมิติภาพถ่ายด้วยนะต้องย้ำก่อนนะครับว่าใช้สติกเกอร์ก่อนโจเซฟถ่ายรูปนะและจะปรับเรื่องอีกาในมิติภาพถ่ายแล้วก็มิติจริงนะครับผู้รอดชีวิตคนไหนที่วิ่งเข้าไปในมิติแล้ววิ่งออกมาวิ่งเข้าไปวิ่งออกมาเนี่ยครับอีกาจะไม่หายไปแล้วนะครับนี่นะครับจะทดลองให้ดูเลยเนาะแล้วจะเพิ่มระยะเวลาการรับรางวัลของลูกแก้ว rank แล้วนะครับแล้วก็ปรับเสียงผู้รอดชีวิตนะครับบางครั้งเนี่ยมันได้ยินเสียงแปลกๆหรือเสียงมันไม่ตรงเนี่ยจะปรับให้ตรงมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ขอนอกเรื่องนะครับผมเจอมากับตัวเองนะและเพิ่มข้อมูลโปรไฟล์ interface ในหน้าของกิลนะครับและทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณเท่านี้นะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นการแก้บั๊กเช่นบอลบอลเอฟเฟกบางทีมันไม่ทำงานก็จะแก้บั๊กให้ตรงขึ้นอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะครับเมนูดูจุดเกิดดู map ใช่ไหมครับสามารถกดมองเห็นหลุมได้แล้วนะครับตรงเนี้ยอ่ะเห็นไหมครับมันจะมีหลุมเพิ่มขึ้นมาเนาะและนี่นะครับมันอยู่ตรงนี้เนาะถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะนี่นะครับมันอยู่ตรงนี้นะข้อมูลแผนที่นะครับแล้วจะมีการปรับท่าทางท่านี้นะครับของบุรุษไปรษณีย์เนาะและเรื่องต่อไปนี้จะเป็นเรื่อง patch อนาคตแล้วนะครับยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ beta test ด้วยซ้ำนะจะไม่เกี่ยวกับ patch ปัจจุบันนะครับอ่ะแยกกันก่อนเนาะแล้วมาครับตัวแรกเลยเนาะ My Eye ครับถูกปรับอะไรปรับให้เพิ่มความสามารถนะครับสามารถเคาะและผลักฮันไปข้างหลังได้ด้วยนะแต่ต้องบอกกันนะครับว่านี่เป็นการผลักไม่ใช่การ stun นะครับจะไม่ทำให้เพื่อนหลุดแต่อย่างใดนะคือผลักเฉยๆนะครับผลักไปข้างหลังเฉยๆเลยนะเรื่องเหมือนว่าจะยิ่งอยู่ใกล้นะครับยิ่งโดนผลักไกลแรงเท่านั้นเนาะก็ถือว่ามี skill เอาตัวรอดครับแต่ข้อเสียเนี่ยครับเหมือนว่าจะโดน nerf ครับเรื่องการถอดรหัสเนาะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไอ้แล้ว skill ผลักเนี่ยครับมันจะติด cooldown ประมาณเกือบห้าสิบวิครับไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้คือปิด cooldown ไว้เฉยนะครับและต่อไปนะครับจะปรับท่าทางในการข้ามหน้าต่างนะครับให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคล้ายๆกับว่าจะปรับเรื่อง hitbox ครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแล้วก็ map โรงงานนะครับตรงนี้จะเอาหน้าต่างออกแล้วนะอย่างที่เราเคยพูดกันมานานมาแล้วครับหน้าต่างตรงนี้แหละจะเปลี่ยนเป็นไม้แทนอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับก็ถือว่าเออก็ก็ดีแหละสำหรับพันนะแต่ map โรงงานเนี่ยครับยังไม่ปรับแค่นี้นะยังมีอีกเยอะอยู่นะครับและตัวต่อไปที่ปรับนะครับเป็นหมอเนาะปรับเรื่องการฮิวครับปกติเนี่ยจะฮิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับปรับออกนะต่อไปเนี่ยครับจะฮิวได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่เหมือนว่าจะฮิวไวขึ้นครับแล้วตัวต่อไปเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับปรับจดหมายทั้งหมดออกนะจะเหลือแค่สามจดหมายนะครับจดหมายวิ่งไวถอดไวแล้วก็มองเห็นหลุมนะครับเหลือแค่สามอันนี้เนาะและมีเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะครับคือเราเนี่ยสามารถใช้ skill หมาได้ด้วยนะอ่า เราสามารถใช้หมาไปกัด Hunt ได้ด้วยนะครับ แต่จะไม่ได้ชะงักแบบ skill ของ Hunter นะครับ แต่จะเป็นการ slow แทนเนาะ และหมาของเราเนี่ยครับจะไม่โดน Hunter ตีอีกต่อไปนะ Hunter จะตีไม่ได้นะครับ และ mechanic นะครับเวลาที่เราเสกหุ่นเนี่ยหุ่นจะไปอยู่ข้างหลังเสมอนะ แค่นี้แหละ และ map Leo Memory นะครับหรือว่าความทรงจำของ Leo เนี่ยก็จะถูกปรับเช่นกันนะ ไม้ตรงนี้จะถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่บันไดจะสั้นลงครับ ก็เหมือนเอาไม้ด้านบนมาไว้ข้างล่างนั่นแหละครับ ถือว่าดีสำหรับ Hunt นะมุมเนี้ยผมมองว่านะ เพราะว่าทางเดินเนี่ยครับมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะ แต่ก็ต้องรอดูอีกรอบนึงครับ และ warp ใหญ่ของ Princess ใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ได้ infinity ใช่ไหมครับ แต่ต่อไปเนี่ยจะเหลือแค่ เจ็ดสิบ วิแทนนะครับ ก็ถือว่า nerf เนาะ และ warp ของ Princess นะครับจะไม่สามารถเปิดจากชั้น สอง ลงชั้นใต้ดินได้แล้วนะครับ แต่ชั้น หนึ่ง ลงชั้นใต้ดินเนี่ยยังสามารถทำได้นะ และตัวต่อไปเป็น Dancer นะครับ กล่องช้าและกล่องไวจะแยกกันแล้วนะ กล่องช้าเนี่ยครับเพื่อนจะไม่ได้รับผลกระทบนะจากการเดินช้าอะไรช้าเนี่ยครับ แต่ Hunter เนี่ยครับยังจะได้รับผลกระทบเต็มๆอยู่นะ ยังไม่หมดครับกล่องความเร็วเนี่ย Hunter ก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับ Hunter จะไม่ได้เดินไวตีไวแต่อย่างใดนะ แต่เพื่อนของเราเนี่ยครับยังได้รับ buff อยู่นะ buff เดินไวถอดไวอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ยังได้อยู่นะ ถือว่าดีขึ้นเยอะครับ Dancer เนาะ และเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นการ buff เนาะ เหมือนลีโอเนี่ยครับเริ่มเกมมาเขาจะให้ลูกไฟมาหนึ่งอันนะ และตัวหุ่นของเราเนี่ยครับเมื่อใส่ลูกไฟไปแล้ว มันจะทำงานทันทีเลยนะ ก็นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นการ buff ตัวละครนอก meta นะ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย มีแต่ตัวนอก meta นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ถูก buff นะครับจะเป็นน้องถุงเนาะ น้องถุง buff อะไร เมื่อเราสร้างต้นไม้ใกล้กันเนี่ยครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมีทางเดินที่วิ่งไวขึ้นนะ แต่ไม่ได้วิ่งไวเท่า skill ลากไม้ของเรานะครับ และเพิ่มเติมนะครับ เราเนี่ยสามารถลากตรงที่สร้างต้นไม้เนี่ยครับ ไปใส่ตรงรากไม้ได้ด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับเนี่ย อ้าวแล้วมันทำอะไรได้บ้าง เมื่อเราสร้างรากไม้เนี่ยครับ ต้นไม้มันจะไปเกิดอยู่ข้างหน้านะ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ และ map โรงงานนะครับ เห็นไหมครับ มันจะถูกปรับตรงนี้ด้วยนะ แต่เพิ่มเติมนะครับ ยังมีการ nerf อยู่เนาะ nerf อะไร เมื่อ skill เราเต็มใช่ไหมครับ เราดึงลูกไฟมาเนี่ย ลูกไฟมันจะพุ่งออกไปได้ใช่ไหม ต่อไปเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ จะสามารถดึงได้อย่างเดียวนะ ดึงได้แค่อย่างเดียว จะไม่สามารถโยนออกไปได้ละ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ผมมองแล้วก็ถือว่ามันก็โอเคอยู่นะ และตัวที่ถูก nerf ต่อไปนะครับ จะเป็นแม่งูกับแมรี่นะ แม่งูกับแมรี่ nerf อะไร อ่ะ มาแมรี่ก่อนเลย แมรี่นะครับ กระจกเนี่ยจากอยู่ได้ สิบหก วิใช่ไหมครับ เมื่อเราเสกกระจกขึ้นมาปุ๊บ กระจกมันจะอยู่ สิบหก วิ ต่อไปเนี่ยครับ มันจะอยู่ได้แค่ สิบสาม วิเองนะ และยังไม่พอแค่นั้นนะครับ การหมุนกระจกเนี่ยก็จะปรับ cooldown เป็น สิบห้า วิ และยังไม่หมดแค่นั้นครับ ความเร็วในการเดินของแมรี่เนี่ยครับ ก็จะถูก nerf ลงด้วยนะ โอ้โห เจ็บปวดเหลือเกินการเล่นแมรี่เนี่ย และตัวสุดท้ายเป็นแม่งูนะครับ ถ้าโดนคำสาปบ่อยๆเนี่ย เราจะสามารถถอนคำสาปได้ไวขึ้นนะ ก็ถือว่า nerf ตัวหลักครับ ตัวหลักคืออะไร ตัว meta อย่างเช่นแมรี่หรือว่าแม่งูเนี่ยครับ ตัวที่ติด meta นะ ถือว่าโดน nerf ไปนะครับ แล้วก็ buff ตัวที่แบบนอก meta อย่างเช่นลีโอ น้องถุง หมอ หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นบุรุษไปรษณีย์เนาะ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ลองคิดดูนะว่าบุรุษไปรษณีย์เนี่ยไปซับเพื่อน สมมติว่าเหลือเครื่องเดียวนะ ให้หมากัดฮัน แล้วส่งความไวให้เพื่อนโหไม่อยากจะนึกภาพเลย <laughs> ไม่อยากจะนึกภาพแบบฮันที่แบบสายเดินอะสายเดิน โอ้ลำบากแล้ว นั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณเท่านี้นะครับ อาจจะตกหล่นบ้างนิดหน่อยเนาะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ และคิดเห็นยังไงบ้างกับ buff ที่เข้ามา ว่ามันดีไหมโอเคไหม ส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าก็นั่นแหละครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะ <laughs> ตัวนอก meta เนี่ยครับก็จะได้มีบทบาทอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะ ถือว่าโอเคครับสำหรับผมนะ เพราะถึงผมบอกว่าไม่โอเค ก็คงไม่มีผลกระทบอะไรกับทีมงานอยู่แล้วเนาะ ก็นั่นแหละครับ และอย่าลืมผมอย่าลืมไม่ลืม อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ